สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Land ช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับอาวุธสุดล้ำ รถถังสุดแรงและเทคโนโลยีทางการทหารที่น่าทึ่งจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกตำนานใหม่ของกองทัพไทย กับสุดยอดขีปนาวุธ T เจ็ดสิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่จะเปลี่ยนแนวรบแห่งอนาคตของประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นปีที่สำคัญของวงการอาวุธยุทธภัณฑ์ไทย เพราะกองทัพได้เปิดตัวขีปนาวุธ T เจ็ดสิบสอง รุ่นอัปเกรดใหม่ที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างนักวิศวกรไทยและพันธมิตรจากยุโรป โดยเป้าหมายหลักคือการสร้างระบบขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูง เคลื่อนที่รวดเร็ว และสามารถปรับใช้ได้กับหลายสภาพสนามรบ T เจ็ดสิบสอง Missile สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ชื่อที่ฟังดูทรงพลังแต่คืออาวุธจริงที่ได้รับการยกระดับในทุกมิติ ตั้งแต่ระบบนำวิถีระบบควบคุมการยิงไปจนถึงพลังขับเคลื่อนและเทคโนโลยีป้องกันการรบกวนสัญญาณ นี่คือการอัปเกรดที่ทำให้ขีปนาวุธไทยก้าวสู่มาตรฐานสากล ระบบนำวิถีของ T เจ็ดสิบสอง ใช้เทคโนโลยี จี พี เอส แบบไฮบริดที่ผสมผสานการนำทางด้วยเลเซอร์และเรดาร์ทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำในระยะไกลถึงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวนนอกจากนี้ยังสามารถติดตามเป้าหมายแบบเรียลไทม์ผ่านจอควบคุมภายในศูนย์บัญชาการ อีกหนึ่งจุดเด่นคือหัวรบของ T เจ็ดสิบสอง รุ่นนี้ถูกออกแบบให้รองรับได้หลายประเภท ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงแบบ ฮี หัวรบเจาะเกราะแบบ ฮีท และหัวรบ อี เอ็ม พี ที่สามารถทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูได้ในวงกว้าง เรียกได้ว่าเป็นขีปนาวุธอเนกประสงค์ที่พร้อมสำหรับทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันชายแดนหรือการตอบโต้ในภาวะฉุกเฉิน เรื่องที่หลายคนอยากรู้คือเรื่อง ราคา T เจ็ดสิบสอง Missile สองพันยี่สิบหก มีราคาต่อหน่วยประมาณ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ เก้าสิบ ล้านบาทไทยโดยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่สั่งติดตั้งเพิ่มเติม เช่นระบบควบคุมอัตโนมัติระบบตรวจจับความร้อนและเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูงซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ ในด้านโครงสร้างตัวขีปนาวุธมีน้ำหนักราว หนึ่งจุดแปด ตันความยาวประมาณ หกจุดห้า เมตร และใช้เชื้อเพลิงจรวดแข็งรุ่นใหม่ที่มีแรงดันสูงกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้สามารถพุ่งทะยานได้เร็วกว่า Mach สาม หรือประมาณ สาม เท่าของความเร็วเสียงระบบขับเคลื่อนแบบคู่ยังช่วยให้สามารถเปลี่ยนทิศทางได้กลางอากาศ เพื่อหลบหลีกการสกัดกั้นจากข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านความปลอดภัย T เจ็ดสิบสอง ได้รับการติดตั้งระบบ Smart Shield ที่สามารถป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและการแฮกระบบควบคุมได้ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีป้องกันภัยไซเบอร์ทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กองทัพไทยเริ่มโครงการพัฒนา T เจ็ดสิบสอง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม โดยใช้เวลาเกือบ สาม ปีเต็มในการทดสอบ ตั้งแต่การปล่อยในทะเลอ่าวไทยไปจนถึงการยิงจำลองในพื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งผลลัพธ์ออกมาน่าประทับใจ ความแม่นยำมากกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสามารถล็อกเป้าหมายเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้ในเวลาไม่ถึง สิบ วินาที นอกจากนี้ไทยยังมีแผนที่จะส่งออกขีปนาวุธรุ่นนี้ไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เช่นอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์เพื่อสร้างความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ซึ่งคาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี อีกสิ่งที่ทำให้ T เจ็ดสิบสอง เป็นที่จับตามองคือระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่ช่วยวิเคราะห์สนามรบแบบเรียลไทม์ มันสามารถคำนวณเส้นทางหลบหลีกตรวจจับเป้าหมายหลายตำแหน่งพร้อมกัน และยังเรียนรู้จากข้อมูลการยิงในอดีตเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีครั้งต่อไป เรียกได้ว่าเป็นขีปนาวุธที่คิดได้ เมื่อพูดถึงการผลิตนักวิเคราะห์คาดว่ากองทัพไทยจะผลิตชุดแรกจำนวน หกสิบ ลูกภายในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อใช้ในหน่วยรบเชิงยุทธศาสตร์ ก่อนจะขยายกำลังการผลิตในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอนาคต T เจ็ดสิบสอง ยังมีแนวโน้มที่จะถูกติดตั้งบนยานเกราะลำเลียงรุ่นใหม่ รวมถึงเรือรบชั้นกลางของกองทัพเรือ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศและทางทะเลแบบครบวงจร เรียกได้ว่าภายในปี สองพันสามสิบ ระบบขีปนาวุธไทยจะอยู่ในระดับเดียวกับประเทศมหาอำนาจบางประเทศเลยทีเดียว และสิ่งที่ทำให้คนไทยภาคภูมิใจที่สุด คือส่วนประกอบกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของขีปนาวุธรุ่นนี้ผลิตโดยบริษัทไทยในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมจรวดเซ็นเซอร์ ตรวจจับหรือโครงสร้างโลหะผสมเบา ซึ่งเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้ก้าวสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง เมื่อมองภาพรวมขีปนาวุธ T เจ็ดสิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความทันสมัยของประเทศไทยในยุคที่เทคโนโลยีการรบเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มันไม่ใช่เพียงเครื่องมือป้องกันประเทศ แต่เป็นพลังใจและความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน นี่แหละครับ T เจ็ดสิบสอง Missile สองพันยี่สิบหก อาวุธยุทธภัณฑ์แห่งอนาคตของไทยที่ทั้งล้ำและทรงพลัง แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับขีปนาวุธรุ่นนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Land เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดมันเกี่ยวกับอาวุธและเทคโนโลยีใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ